บริษัท เอ็ม ไอ อาร์ Worldwide จำกัด
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังอยู่กันที่หน้าสำนักงานใหญ่ของ เอ็ม ไอ อาร์ Worldwide นะคะ วันนี้เรากำลังจะพาทุกท่านไปพบกับผู้ที่มีประสบการณ์ในการใช้สินค้าของ เอ็ม ไอ อาร์ แล้วก็ได้ผลดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ ส่วนเราจะไปพบกับใครที่ไหนอย่างไรนั้น เดี๋ยวลองตามไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าวัดหนองนมหนูอำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ เรามาอยู่ที่นี่เพื่อที่มาตามหาผู้มีประสบการณ์ในการใช้สินค้าค่ะ และเนื่องจากวันนี้ตรงกับวันหยุดนักขัตฤกษ์วันเข้าพรรษาพอดี เธอก็เลยนัดให้เรามาเจอที่วัดแห่งนี้ค่ะ เธอจะเป็นใครและมีประสบการณ์ดีๆแบบไหนจะมาเล่าให้พวกเราฟังกัน ตามไปข้างในกันเลยดีกว่านะคะ เอาละค่ะ และตอนนี้เราก็ได้มานั่งอยู่กับท่านที่มีประสบการณ์ในการใช้สินค้า ไม่ว่าจะเป็นตัวปู่จิงตัน หรือน้ำมันรำข้าวและจมูกข้าว plus ของ เอ็ม ไอ อาร์ กันแล้วนะคะ ตอนนี้ต้องขอต้อนรับสาวสวยท่านนี้ค่ะ อาจารย์อรนุชสัมมนาค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ เห็นสวยๆแบบนี้ท่านอาจจะนึกไม่ถึงนะคะ ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยอาจารย์มีอาชีพอะไรมาก่อน ยังไงขอให้อาจารย์ลองแนะนำตัวเองสักนิดนึงค่ะว่าก่อนหน้านี้ทำอะไรมาบ้าง และตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ
ค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ ก็เป็นผู้บริหารของสถานีวิทยุนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุอรนุชเรดิโอ จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ แล้วก็เป็นผู้บริหารของมหาลัยกรุงเทพธนบุรีนะคะ ผู้ประสานงานนะคะ
ค่ะ
จัง สามจังหวัดด้วยกัน ปราจีนสระแก้วค่ะนะคะ แล้วก็เป็นพนักงานขับรถบรรทุกสิบล้อ แล้วก็บริหารของตัวเองด้วยนะคะ
ค่ะ คือเป็นพนักงานขับรถหมายความว่าขับรถด้วยตัวเองเลยใช่ไหมคะ
อยู่ ใช่ค่ะ ขับรถบรรทุกส่งสินค้าทั่วประเทศนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีรถของตัวเองด้วยนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นอาชีพหลักๆมาเลยค่ะ
อืม ค่ะ การขับรถเนี่ยบอกว่าเป็นรถบรรทุกเนี่ยยังอาจจะธรรมดาไป ถ้าฟังดูแล้วจริงๆอาจารย์ขับรถบรรทุกสิบล้อเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ตอนนั้นเนี่ยขับระยะทางไกลขนาดไหนคะ
ก็จากตะวันออกลงสู่ภาคใต้นะคะ
ค่ะ
อีสานใต้เหนือใต้นะคะ นี่คือเป็นสายหลักเลยนะคะ สายหลักๆเลยก็คือจากเป็นภาคนะคะ ภาคตะวันออกถึงภาคใต้
ค่ะ
ไกลสุดแดนใต้ก็คือสุไหงโกลก
โอ้โฮ
หรือตากไป
เรียกได้ว่าช่วงนั้นชีวิตก็คืออยู่บนรถบรรทุกตลอดเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
สิบกว่าปีนะคะตั้งแต่ปีพ.
สิบกว่าปี
ศ. สองพันห้าร้อยส
ค่ะ
สิบเก้า นะคะ
ค่ะ โอ้โห แล้วเป็นยังไงบ้างคะ ตอนนั้นสุขภาพของเราตอนที่เราขับรถบรรทุกเป็นประจำตอนนั้น
ช่วงนั้นทำงานสนุกมากค่ะ เพราะว่าร่างกายสุขภาพดีมากนะคะ
ค่ะ
ไม่เคยเป็นเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรเลยนะคะ
อืม
สุขภาพจะดี
ถือได้ว่าเป็นผู้ที่มีสุขภาพดีเลยทีเดียวแหละใช่ไหมคะแต่ว่าหลังจากนั้นค่ะ
ใช่
เกิดการพลิกผันขึ้น ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นกับอาจารย์คะ
ก็คือพลาดนะคะ
ค่ะ
ตกรถบรรทุกสิบล้อนะคะ
อ
ตืกท้ายรถนะคะ
ม
เอ่อ ลงมาจากท้ายเลย ร่วงลงมาพื้น
จากท้ายตกลงมาที่พื้นเลยค่ะ
ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็แต่วันนั้นเลยเนี่ยไม่เป็นอะไรมากนะคะ
ค่ะ
มีอาการฟกช้ำดำเขียว ก็อยู่มาประมาณสัก ห้าหก เดือนนะคะ
ค่ะ
ก็มีอาการปวดหัวไหล่ หัวไหล่ด้านขวานะคะด้านขวานี่แหละจะเป็น
อืมค่ะ คือปวดที่ไอจากอาการที่ตกลงมาจากรถบรรทุกนั่นแหละใช่ไหมคะ
อ่า ใช่จะเกี่ยวเนื่องมานั่นแหละค่ะ เพราะว่าปกติไม่เคยเป็นอะไรเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นก็ปวดหัวไหล่นะคะ นั่งขับรถนานๆจะปวดหลัง ปวดหัวไหล่ แล้วก็ข้อเท้าบวม ข้อเข่าบวมนะคะ ทั้งแถบเนี่ยจะมีปัญหา
อืม ก็คือแสดงว่าอาการก็เกิดกับร่างกายซีกขวาทั้งหมดเลย
นะคะ
คือไล่ลงมาตั้งแต่ไหล่ลงมาหลังด้านหลังแล้วก็ขาไปจนถึงข้อเท้า
ใช่เลยค่ะ
ก็คือมีอาการปวดบวมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วตอนนั้นอาจารย์รักษายังไงบ้างคะ
ก็ไปคลินิกอะค่ะ ประจำเลยนะคะ ก็เข้าออกเข้าออกนะคะ กับคลินิก
ค่ะ
นะคะ รักษาเป็นอย่างนี้มาระยะเวลานี้ก็ประมาณสัก สี่ห้า ปีนะคะ
อื
เป็นอย่างนี้มานะคะ
มค่ะ
สี่ห้า ปีด้วยกัน
ค่ะ
นะคะ เป็นหายเป็นหายอยู่อย่างนั้นนะคะ
ก็คือเรียกว่าชีวิตก็คือต้องอาศัยยาอยู่ตลอดคือถ้าไม่ทานยาก็จะมีอาการแล้วก็ไม่สามารถขับรถได้อย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่ ใช่ค่ะเราก็ยังต้องทำงานอยู่นะคะ
ค่ะ
ก็ผลก็คือต้อง ต้องขับรถอยู่
ค่ะ
นะคะ ต้องรักษาตัวเองด้วย อยู่มาวันหนึ่งเนี่ยก็ไม่หายค่ะแต่ว่าจะทำยังไงว่าอาการหนักขึ้นทุกวัน
อืม ค่ะ
ก็เลยต้องหยุดขับรถบรรทุกนะคะ
อ๋อก็ตัดสินใจเลิกขับรถบรรทุกนะคะ
ค่ะ ก็ได้ปีกว่าๆแล้วนะคะ หยุดขับรถเนี่ยนะก็
ค่ะ ค่ะ แล้วไม่ทราบว่าเป็นยังไงมายังไงคะ อาจารย์ถึงได้มาเจอกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ชื่อว่าปู่จิงตันค่ะ
ก็ก่อนหน้านี้นะคะ ก็มีเพื่อนนะคะ อยู่ที่บริษัท เอ็ม ไอ อาร์ นะคะ
ค่ะ
คือคุณอภินัทกับคุณณัฐดนัยเนี่ยรู้จักกันมาก่อนนะคะ
อืม
ก็โทรศัพท์ถามไถ่กันเรื่องสารทุกข์สุขดิบกันเป็นประจำนะคะหลังจากที่หยุดขับรถบรรทุกแล้ว
ค่ะ
ก็จะโทรศัพท์มาสอบถาม แล้ววันหนึ่งนะคะ เอ่อ บอกว่าให้ไปเที่ยวที่บริษัทหน่อยนะคะ
ค่ะ
วันนั้นเป็นวันพิเศษของบริษัทด้วยนะคะก็คือวันเปิดตัวสินค้านะคะของ
อืมค่ะ ค่ะ
เอ่อ ปู่จิงตันกับน้ำมันรำข้าว
โอ้โห เรียกได้ว่าไปในวันที่ถูกต้องมากๆเลย นั่นก็คือวันเปิดตัวสินค้าปู่จิงตันกับน้ำมันรำข้าวนะคะ
ค่ะ
แล้วในวันนั้นค่ะก็ได้ข่าวว่าอาจารย์ได้พบกับดอกเตอร์พิสารที่มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์สองตัวนี้พอดี
ใช่เลยค่ะ วันนั้นได้มีโอกาสไปนั่งฟังแล้วก็ได้พบกับท่านดอกเตอร์พิสารนะคะ
ค่ะ
เอ่อ ในสรรพคุณของปู่จิงตัน ที่สนใจก็ปู่จิงตันนะคะ
ค่ะ
ในข้อความที่บอกว่า ลดอาการบวมของข้อเข่า
อืม ค่ะ
นะคะ ข้ออักเสบต่างๆนะคะ ลดอาการบวมด้วย สองข้อนี้นะคะ รู้สึกว่าดลใจนะคะ
คือมันโดนเลยว่า เฮ้ย นี่มันอาการเราชัดๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
แล้วตัดสินใจที่จะทานปู่จิงตันตั้งแต่วันนั้นเลยหรือเปล่าคะ
วันนั้นเลยค่ะ ซื้อปู่จิงตันนะคะ หนึ่งกล่องนะคะ กลับมาถึงบ้านตอนเย็นก็ทานสอง สามแคปซูลค่ะ วันแรกนะคะ
ค่ะค่ะ
ทานสามแคปซูล ตื่นขึ้นมานะคะ ขี้ตาเต็มหน้าเลยค่ะนะคะตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ
ขี้ตาเต็มหน้าเลยนะคะ
รู้สึกยังไงบ้างคะ ตื่นเช้ามา อุ๊ย ตายแล้ว พบว่าเรามีขี้ตาเต็มหน้าเลย
ลืมตาไม่ขึ้นนะคะ ลืมตาไม่ขึ้นนะ
ค่ะ
ขี้ตาเต็มตาเลยนะคะ ไม่ไม่ได้มีธรรมดาเล็กๆนะคะ
ค่ะ
คือเต็มตาเยอะมากเลยนะคะ
เยอะด้วย ค่ะ รู้สึกยังไงคะ
ก็ อุ้ย เขาบอก เอ๊ะ สินค้านี่ดีจังเลยเนาะ
อืม
รู้สึกเลยนะคะ เพราะว่า
ค่ะ
ถ้าผลิตภัณฑ์ที่เราทานลงไปแล้วเนี่ย ตอบ ตอบสนองนะคะ
ค่ะ
อย่าง อย่างเช่นแบบนี้นะคะ คิดว่าดีแน่นอน
อ๋อ
นะคะ วันแรกเนี่ยเบาหลังแล้วนะคะ
ค่ะ
เบาอาการ อาการ เอ่อ ที่ปวดหัวไหล่
อืม ค่ะ
ข้างนี้นะคะ จะเบาลงเลย
อ๋อคือทานคืนแรกรู้สึกเลยว่าตื่นเช้ามาอาการที่เราปวดหัวไหล่เนี่ยมันเริ่มเบาลง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ขาเราตื่น ตื่นเช้าขึ้นมานะ ขาหลัง ปกติแล้วตื่นเช้าเนี่ยเราจะ ขาเราจะยึดใช่ไหมคะจะดึงไม่ค่อยออกเวลาเราเดินเนี่ย
ค่ะ
พอตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยขาเราจะเหยียดได้เต็มร้อย
ค่ะ
นะคะ เหยียดออกเลยนะคะ ตรงได้เลยนะคะ
ค่ะ
วันนั้นเป็นวันที่แหมสุดยอดมากเลยนะคะ วันแรกนะคะ ที่ทานปู่จิงตันนะคะ
ค่ะ แล้วหลังจากนั้นทานมาต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานเท่าไรคะ อาการต่างๆของเราถึงเริ่มดีขึ้น
อาทิตย์หนึ่งค่ะ
ค่ะ
ลืมว่าทานปู่จิงตันแล้วลืมว่าตัวเองป่วยนะคะ อันนี้เป็นอะไรที่แบบว่าลืมว่าเราตัวเองป่วยเลยนะคะ
ค่ะ
วันนั้นนะคะ
อืมค่ะ อาทิตย์เดียวเท่านั้นเอง
อาทิตย์เดียวค่ะ
ค่ะ โอ้โฮ ก็เห็นได้เลยนะคะว่าการรับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนี่ช่วยได้จริงๆ และจากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็ยังคงทานปู่จิงตันอย่างต่อเนื่องใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ยังทานอยู่ค่ะ ทิ้งไม่ได้นะคะ
ค่ะ
ปู่จิงตันเนี่ยนะคะเพราะว่า
ค่ะ
เอ่อ เวลาเรายังไปไหนมาไหนอยู่ เราก็ยังพกติดตัวไปด้วย แต่ว่าจะห่างลงนิดนึงนะคะ
ค่ะ อืม
เพราะว่าหลังจากที่ทานทุกวัน เราก็มาเว้นวันบ้างนะคะแต่ว่าทานก่อนนอนอย่างเดียวนะคะ
ค่ะ ค่ะแต่ตอนนี้ยาที่เคยทานอยู่เป็นประจำมา สี่ห้า ปีเนี่ยไม่ต้องทานแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ไม่ได้ทานยา ไม่ได้เจอคุณหมอมาเป็นปีแล้วค่ะ
โอ้โฮ ก็คือห่างคุณหมอไปเลยนะคะ
<chuckles> ใช่ค่ะนี่เรื่องจริงนะคะ เพราะว่าสุขภาพดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ คนเราเนี่ยถ้าสุขภาพดีจะดูที่ใบหน้านะคะแล้วก็ผิวพรรณนะคะ
ค่ะ
จะต่างกันเลยนะคะสุขภาพจิตเราก็ดีด้วยนะคะทุกอย่างนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ทำให้ดีหมด
ค่ะ
นะคะ
แล้วหลังจากนั้นทราบว่านอกจากปู่จิงตันแล้วก็ยังได้ทานน้ำมันรำข้าวด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็หลังจากที่หมดหนึ่งกล่อง กล่องที่สองก็จะเป็นน้ำมันรำข้าวนะคะ
ค่ะ
ก็ยังสนใจเรื่องผิวพรรณอยู่ เพราะว่าเขาบอกว่าตัวนี้เป็นคุณสมบัติพิเศษนะคะ
อ๋อค่ะ
ซึ่ง สามารถทำให้ผิวเราดีขึ้นด้วย
บำรุงผิวพรรณด้วย
ใช่นะคะ
ค่ะทราบมาว่าก่อนหน้านี้ที่ขับรถบรรทุกมาเป็นสิบปีเนี่ยเรียกได้ว่าโอ้โหผิวพรรณนี่เป็นยังไงบ้างคะช่วงนั้น
ก็ ฝ้าเยอะมากค่ะนะคะตรงบริเวณนี้นะคะ
ค่ะ
เนี่ยที่ยังเป็นริ้วนิดหน่อยนะคะ
ค่ะ อืม อู้แต่ตอนนี้มองแทบจะไม่เห็นแล้ว
ไม่เห็นแล้วนะคะ
ค่ะ
วันนี้ไม่ได้ทาแป้งด้วยนะเนี่ยนะคะ
ค่ะอ๋อ
นี่หน้าเดิมๆเลยค่ะนะคะ
ค่ะนี่คือจากผลจากน้ำมันรำข้าวโดยตรงเลย
ค่ะ ค่ะแล้วก็เป็นบริเวณเนี่ยนะคะ เหี่ยวย่นนะคะ
ค่ะ ริ้วรอยค่ะอืม
ริ้วรอยเยอะนะคะเยอะมากนะคะนับไม่ถ้วนเลยค่ะ
ค่ะ แต่ตอนนี้เริ่มไม่ต้องนับแล้วเพราะเริ่มจางลงแล้วนะคะแล้วฝ้าก็ดูเบาลงเยอะเลยทีเดียว
ค่ะ ฝ้าที่คอนะคะ ที่คอเนี่ยจะเป็นเยอะนะคะ
ค่ะ อ๋อ
เป็นแบบอ่า
ตอนตอนนี้เห็นแบบอาจจะมีรอยอยู่บ้างบางๆเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ เพราะว่า ขับรถเนี่ยสิบกว่าปีนะคะ
ค่ะ
ก็ใช้ชีวิตอยู่บนท้องถนนแล้วก็ตากแดดตากลมเยอะมากนะคะ ก็ตรงนี้จะเยอะหน่อยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็คอนี่ก็จะเหี่ยวนะคะ
ค่ะ อื
คอเหี่ยวเป็นเหนียงเลยนะคะ
ม โอ้โฮตอนนี้ดูไม่ออกแล้วนะคะว่าเคยมีเหนียงมาก่อนเพราะว่าตอนนี้ดูกระชับแล้วก็ฝ้าก็ดูจางลงเยอะมากเลยทีเดียว
ค่ะ ค่ะอาจจะมีริ้วอยู่บ้างเล็กน้อยนะคะ แต่เราเป็นเยอะนะคะ
ค่ะ
อันนี้กล่องเดียวค่ะกล่องเดียวนะคะ
ค่ะ กล่องเดียวเท่านั้นเองนะคะ
ทานไปกล่องหนึ่งก็รู้สึกว่ามามองตัวเองเปลี่ยนแปลงไปเลยนะคะ
ค่ะ อืมเห็นว่าเพื่อนๆตอนนี้เจอนี่จำแทบไม่ได้เลย
เขาถามว่าไปทำอะไรมานะไปกินอะไรมา
นั่นไง
เขาจะถามเลย
นะทำอะไรมานะคะถึงได้สวยขนาดนี้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แสดงว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของเราเนี่ยไม่ใช่เพียงแต่ดูแลเรื่องของสุขภาพภายในให้แข็งแรงเท่านั้นนะคะยังมีส่วนช่วยในเรื่องของความงามภายนอกด้วยนะคะแต่อาจารย์อรนุชค่ะได้ผลกับตัวเองยังไม่พอนะคะท่านยังมีจิตใจที่อยากจะแบ่งปันเอื้อเฟื้อให้กับผู้อื่นนะคะจึงได้บอกเล่าเรื่องราวดีๆของสินค้าผ่านทางรายการวิทยุที่จัดอยู่ด้วยนั่นก็คือรายการที่ชื่อว่า
ค่ะ รายการลูกทุ่งปู่จิงตันค่ะ
ค่ะลูกทุ่งปู่จิงตานก็ได้มีการพูดถึงสินค้าสองตัวนี้ด้วย
ค่ะ ก็เป็นแนวคิดนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะบอกเพื่อนบ้านเรายังไงดีว่าลูกทุ่งจากผลิตภัณฑ์ที่ดีเนี่ยไม่รู้ว่าจะนำเผยแพร่ยังไงนะคะ
ค่ะ
ก็เลยมาคิดว่าตัวเองมีโอกาสแล้วนะคะ มีสถานีเป็นของเราเองนะคะ ก็เลยมาจัดทำรายการเป็นรายการลูกทุ่งปู่จิงตันนะคะแล้วก็เป็นลูกสปอร์ตสั้นๆ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
นะคะหลายท่านที่ฟังแล้วเนี่ยก็สนใจนะคะ สามวันแรกที่ออกอากาศ
ค่ะ
โทรศัพท์นี่นับร้อยสายก็ว่าได้เลย
ได้ข่าวว่าแบบกริ้งกร้างรับกันแทบไม่ทันเลยค่ะ
ใช่เลยค่ะ ใช่เป็นร้อยสายนะคะ วันสองสามวันแรกนะคะ
ค่ะ
ก็สนใจปู่จิงตันนะคะ ว่ามีอาการแบบที่บอกเลยนะคะ
อืมค่ะ
อันนี้ก็ เป็นรายการที่
ถือว่าเราได้ได้แบบช่วยเหลือเพื่อนบ้านด้วยค่ะ
ติด ใช่ค่ะ ค่ะ ก็ถือว่าเป็นรายการที่ประสบความสำเร็จด้วย แล้วก็หลายท่านทานแล้วนะคะ อนุถือโอกาสไปเยี่ยม
ค่ะ
เพื่อนบ้านนะคะ ที่มีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไปเยี่ยมถึงบ้านเลย
ค่ะ
แล้วก็มีโอกาสได้ถ่ายรูปนะคะ แล้วไปถามสารทุกข์สุขดิบว่าเป็นยังไงบ้างนะคะถือโอกาสเข้าไปในหมู่บ้านทุกๆหมู่บ้านนะคะ
อืม ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะคะ ในหมู่บ้านต่างๆเนี่ยตอนนี้นะคะที่สั่งซื้อสั่งซื้อปู่จิงตันนะคะ แล้วเอาเอาไปส่งให้ที่บ้านเนี่ยก็ประมาณสัก สามสี่ร้อยท่านได้แล้วค่ะ
โอ้โห
เขตจังหวัดนี้นะคะ
ค่ะ ที่ได้มีโอกาสได้พบเจอกับสินค้าดีๆ
ค่ะ
แบบปู่จิงตานเหมือนที่อาจารย์ได้เจอมานะคะนี่ก็ต้องเป็นเรื่องที่ต้องขอบคุณอาจารย์อรนุชมากๆ
ค่ะ
เพราะว่าไม่เพียงแต่ได้ผลกับตัวเองเท่านั้น แต่อาจารย์ยังแบ่งปันนะคะ แล้วก็แบ่งประสบการณ์ดีๆ เหล่านี้ให้กับคนอื่นๆต่อไปด้วยนะคะ ในวันนี้ค่ะเราต้องขอขอบคุณมากๆเลยสำหรับเรื่องราวดีๆ ที่น่าสนใจมากนะคะ ต้องขอบคุณมากสำหรับอาจารย์อรนุชสัมมนาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ และนี่คือหนึ่งในผู้ที่มีประสบการณ์ในการใช้นะคะ ซึ่งเรายังมีอีกหลายท่านที่มีประสบการณ์จะมาแบ่งปันกันนะคะสำหรับช่วงนี้คงต้องลาอาจารย์อรนุชไปก่อนค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ